รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการ 168 ชั่วโมงผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรนะครับและวันนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมที่ SearchStudio ครับเรายืนกันอยู่ในบริเวณด้านหน้าของ SearchStudio ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ทาง SearchStudio ทำงานร่วมกันกับทาง 333 gallery เพื่อให้โอกาสศิลปินรุ่นใหม่ๆได้มาแสดงผลงานศิลปะซ้ายมือผมครับคุณประสงค์คชพันธ์ผู้บริหารของ 333 gallery ครับสวัสดีครับเรียกชื่อเล่นคุณแลน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
คุณแลนรู้จักกันเนิ่นนานแล้ว
ครับ
ทำให้ผมเนี่ยรู้จักศิลปะคุณแลนเป็นคนบอกผมว่าจริงๆของไทยเรามีของนะแต่ว่าเรายังต้องพัฒนาเพื่อที่จะสามารถที่จะทัดเทียมกับต่างประเทศได้
ใช่ ใช่ครับคือผมเชื่อมั่นในศิลปะไทยแล้วก็ศิลปินไทยในฝีมือนะครับว่าของเราสามารถที่จะ
ครับ
มาตรฐานสู้กันได้ถ้าเกิดใช้คำตรงๆนะครับ
ครับ ในแง่ของความสามารถในแง่ของความงดงามในแง่ของความเป็นศิลปะของคนไทยที่มีลายเซ็นของความเป็นคนไทย
ในความสามารถในการ ใช่
นะครับต่างประเทศก็ยอมรับขึ้นเรื่อยๆแต่ที่สำคัญก็คือการที่เราจะต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
พัฒนารุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับ
ใช่ครับเราก็ต้องเหมือนกับเราก็สร้างโอกาสครับที่ร่วมกับทาง SearchStudio ก็ อย่างนิทรรศการครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 ของปีนี้
ครับ
นะครับ BeforeItRains ก็เป็นเวทีสำหรับศิลปินหน้าใหม่รุ่นใหม่ที่กำลังจะจบหรือว่าเพิ่งจบ ก็เป็นหนึ่งเวทีที่เราคัดเลือกเข้ามา
ครับ
ให้เขาได้มีโอกาสแสดงออก
ครับ
ครับผมเพื่อพัฒนาในตอนต่อไป
ชื่อของครั้งที่ 3นี่คือ BeforeItRains ก็คือวันนี้ต้นเดือนมิถุนายนแล้วนะครับกำลังก้าวสู่ฤดูฝน
ใช่ครับ ครับ
นะครับอย่างครั้งนี้คุณเลือกงานมาแสดงทั้งหมด13ภาพด้วยกัน
ใช่ครับ
ครับส่วนใหญ่มาจาก หลายๆสถาบัน
ใช่ส่วนใหญ่มาจากหลายๆสถาบันเราก็พยายามที่จะ
ครับ
ให้ครอบคลุมทั้งหมดไม่ได้เฉพาะที่ใดที่หนึ่งนะครับก็พยายามให้การ
ครับ
คัดเลือกการแสดงการครั้งนี้ก็เป็นกลางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผมใช่ครับ
ครับผมนะครับมีศิลปินที่กำลังจะจบหรือว่าที่จบไปแล้วแล้วก็จะเริ่มต้นการแสดงงานส่งเข้ามาที่333เยอะไหมครับ
ก็ทั้งหมดที่เราคัดเลือกมาก็ประมาณ92ท่าน
ครับ
ก็จะเป็น
จากหลายร้อย
ใช่ครับใช่ครับก็จะเป็นแบ่งเป็นนิทรรศการตลอดทั้งปีที่
อ๋อ
SearchStudio
ครับอย่างสมมุติตอนนี้ศิลปินรุ่นใหม่ๆที่อยากจะแสดงผลงานหรืออยากจะรู้จักแกลเลอรี่บ้างสามารถติดต่อไปที่333แกลเลอรี่
ครับ ติดต่อมาได้เลยเข้ามาได้เลยครับ
ครับ
ถืองานแล้วเดินเข้ามาได้เลยครับหรือว่าจะติดต่อทางโซเชียลมีเดียนัด
ครับ
ต่างๆเข้ามาได้ครับผม
ครับโซเชียลมีเดียทางไหนครับ
ก็ทาง IG Facebook 333 Gallery Group
ผมขึ้นไว้อยู่หน้าจอในขณะนี้เลยอยากเห็นพัฒนาของศิลปินรุ่นใหม่ๆนะครับอยากฝากอะไรให้กับเพื่อนๆศิลปินหรือคนที่ชมรายการเราอยู่ครับ
ได้เลยครับ ครับผม ครับ ก็คือพัฒนางานตัวเอง
ครับ
ให้ดีให้โดดเด่นให้เป็นเอกลักษณ์ให้มีความเป็นตัวตนของตัวเอง
ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวงานจะพูดเองครับ
ผลงาน เดี๋ยวงานจะพูดเอง
ใช่ครับ
ผลงานศิลปินรุ่นใหม่ๆในสายตาคุณแลนมีพัฒนาการมาเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าพัฒนาการดีนะครับมีแนวคิดใหม่ๆตามสมัยใหม่ๆเปลี่ยนวิธีคิดบ้างตามต่างๆแล้วก็พัฒนาด้านทักษะฝีมือดีครับ
ครับ
เป็นแนวโน้มที่ดี
เป็นแนวโน้มที่ดีเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันศิลปินที่มาแสดงผลงานในครั้งนี้อย่างที่คุณแลนพูดไปในธีมที่มีชื่อว่าก่อนที่จะถึงฤดูฝน
ใช่ครับ
วันนี้ศิลปินทั้งหมด 13 ท่านอยู่กับเราที่นี่ขอบคุณคุณแลนมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้คือผลงานโดยภาพรวมของศิลปินที่วันนี้เราจะรู้จักพวกเขาแต่นี่คือผลงานของศิลปินคนแรกที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพานุวัฒน์ชัยรสนะครับผม เรียนมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ จากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ครับผม
ครับผมชื่อเล่นคือ
คิวครับผม
คุณคิวนี่คือผลงานคุณคิวมีชื่อไหมครับ
ชื่อผลงานของผมก็คือ Dimension ครับ
Dimension
มิติหนึ่งครับผม
ครับผม
คือผมอยากจะสื่อผลงานของผมในรูปแบบที่เป็น เหมือนมิติที่เป็นสถานที่พักพิงจิตใจหรือว่าความรู้สึก ทั้งด้านกายภาพหรือว่าด้านความรู้สึกของเราครับ ให้ อยู่อีกมุมมองหนึ่งที่ผมอยากจะสะท้อนออกมาครับ
อืม
จากปัจจัยต่างๆที่เราพบเจอไม่ว่าจะเป็นความเครียดความทุกข์มันเป็นข้อเสียอย่างนี้ครับ
อืมอืม
แล้วเรา ยังไม่กล้าที่จะเผชิญกับมันตรงๆ เราก็เหมือน สร้างพื้นที่นี้เพื่อที่จะจโลมจิตใจตัวเองก่อน แล้วค่อยก้าวออกมาสู่ เหมือนออกมาสู่สภาวะความเป็นจริงแล้วก็ปรับตัว กับความเป็นจริงให้อยู่รอด
ครับ
ไปในวันข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ
นี่คือแรงบันดาลใจแนวความคิดที่ทำให้เกิดรูปนี้แล้ววันนี้ชอบรูปไหนในแต่รูปผมขออนุญาตขึ้น
ครับ ครับ
QR code ไว้ด้วยเพื่อให้เราได้รู้จักผลงานของศิลปินได้มากขึ้นผมจะทำหน้าที่เป็นผู้แนะนำภาพวันนี้ให้คุณผู้ชมได้รู้จักขอบคุณคิวมากเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มาอีกภาพหนึ่งที่อยู่ข้างๆคุณคิวตรงนี้ครับแนะนำตัวเองหน่อยครับเจ้าของผลงานนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุรีพรคำทรัพย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนิงค่ะ ตอนนี้จบเรียนจบแล้วค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะจิตรกรรมค่ะ
นะครับผลงานของคุณนิ้งใช้เทคนิคอะไรครับ
ใช่ อันนี้เป็นงานภาพพิมพ์โลหะค่ะ เป็นเทคนิค etching ค่ะ
อ๋อภาพพิมพ์โลหะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับผมภาพนี้มีที่มาที่ไปยังไง
ที่มามันเริ่มมาจาก ตอนที่เราเรียนอะค่ะเรารู้สึกว่า สิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยกดดันมากทั้งการเรียนทั้งสังคมอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกที่เราอยากจะหลีกหนีออกจาก ปัจจุบันตอนนี้ที่เรากดดันสุดๆเนี้ยค่ะ
ไปอยู่สถานที่สถานที่หนึ่ง
ใช่เราก็เลยถ่ายทอดพื้นที่นั้นออกมาเป็นพื้นที่จินตนาการที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ
เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเราก็คือพื้นที่นี้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ผมสัมผัสได้ถึงตรงนั้นเลยแล้ววานนี่คือสื่อความหมายของ
จริงๆแล้วมันเริ่มมาจากหนูชอบหวานอยู่แล้วค่ะแต่ว่า ความหมายที่หวานให้กับทุกคนมันคือความรักความเข้าอกเข้าใจหรือความแตกต่างอย่างนาวาเนี้ยค่ะที่มีแบบเขา
ครับ
งอกมาใช่ๆก็เลยอยากนำ สิ่งนี้ที่เราไม่ได้พบเจออยู่ในชีวิตประจำวันเพื่อมาแบบ มาไว้ในผลงานค่ะ
ครับมันคือจินตนาการมันคือวานที่มีความเป็นยูนิคอร์นอยู่ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วดูเหมือนว่าอันนี้คือพื้นที่ที่อยู่นอกโลก
ใช่ มันไม่ได้แบบเกิดขึ้นจริง แต่เราอยากให้มันเกิดขึ้น
เป็นพื้นที่จินตนาการของคุณหนิงผลงานชิ้นนี้ยากไหมใช้เวลาทำ
ใช่ใช่ อืมยากค่ะนานด้วยแบบ
ครับ ความยากของมันอยู่ที่
มันยากตรงที่พอมันเป็น etching อะค่ะ มันต้องค่อยๆอุดสีทีละสี ใช่ แบบว่ามันไม่สามารถทำทีเดียวแล้วมันเป็นสีทั้งหมดนี้ได้
ครับ
ใช่
ผมขออนุญาตขึ้น QR code ไว้เผื่อผู้ชมคนไหนที่สนใจและอยากจะเห็นผลงานของคุณนิ้ง
ได้เลยค่ะ
และรู้จักผลงานคุณนิ้งมากขึ้นนะครับแต่รายการของเราขอพักโฆษณากันสักครู่เดียวยังมีอีกหลากหลายผลงานที่อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักในวันนี้ด้วยครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
Herb Miracle Shower Oil และ Body Lotion
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับมาใน 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับ ก่อนจะถึงฤดูฝนนี่คือธีมของการแสดงภาพศิลปะของศิลปินรุ่นใหม่ๆ ที่บางท่านกำลัง ศึกษาอยู่ในปีสุดท้าย บางท่านเพิ่งจบเลย แล้วก็ศิลปินต่างๆเหล่านี้รวมตัวกันเพื่อแสดงผลงานศิลปะ ผมอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จัก นี่คือท่านที่ 3 ที่คุณผู้ชมได้รู้จักในวันนี้ แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปวิชยาประวัติโยธินนะคะ ชื่อเล่นชื่อกิ๊กค่ะ จบจากมหาลัยลาดกระบัง คณะสถาปัตย์ภาควิจิตรศิลป์ค่ะ
ครับผมนี่คือผลงานของคุณกิ๊กนะครับ
ใช่ค่ะ
ผลงานนี้
เป็นจริงๆเป็นหนึ่งในคอลเลกชันชื่อ Interexistence อะค่ะ ตัวผลงานหลักๆของแบบโปรเจกต์นี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ thesis ซึ่งเราอยากจะแบบว่านำเสนอผลงานศิลปะในรูปแบบ ที่แตกต่างจากผลงานจิตรกรรมทั่วไปค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันมันก็คงเป็นแบบจิตรกรรมธรรมดามองมุมเดิมๆอะไรเงี้ยเราก็แค่อยากจะลอง ทำผลงานที่สามารถมองได้ทุกมุมค่ะ
คำว่ามองให้ทุกมุมคือหมายว่าเราติดด้านไหนยังไงก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะสื่อความหมายและสื่อความงามที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเราจะตั้งแบบตั้งตรงก็ได้ตั้งขวางอย่างนี้ก็ได้
ใช่ค่ะแล้วตัวผลงานก็สามารถกรอบสีได้ค่ะ ก็คือจะแบบสามารถถ่ายงานแล้วก็ไป
ครับ
invert สีได้ ก็จะได้เป็นอีกสีหนึ่งค่ะ
ฮะ ทำยังไงนะ
ก็คือถ่ายผลงานหนูอะค่ะ แล้วก็ invert แล้วสีมันจะกลับเป็นอีกสีหนึ่ง ซึ่งแบบอย่างตัวภาพบางภาพ
การ invert นี่ก็คือทำในมือถือก็ได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกสีนึงเลย
ใช่ค่ะเป็น ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โห
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ศิลปินคิดไว้แล้วว่าอยากให้เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ตั้งใจอยากจะเปิดลองแบบให้มองมุมมองแนวจิตรกรรมแบบใหม่ๆอะค่ะ
ความหมายของภาพมันมีหลากหลายเหลือเกินนะครับที่เห็นมีเรื่องบุคคลมีเรื่องหมวกมีเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้
จริงๆ มันเป็นพื้นที่ความทรงจำที่หนูไปถ่ายมาค่ะ จริงๆงานต้นแบบมาจากงานถ่ายภาพของหนูเอง ซึ่งหนูตอนนั้นไปอเมริกา แล้วก็ตั้งใจไปอเมริกาเพราะว่าพี่สาวจะไปแต่งงานที่นู่น
ครับ
ก็เลยเป็นเหมือนแบบพื้นที่ความทรงจำในช่วงหนึ่งเดือนที่อยู่ที่นู่น แล้วก็นำมาสร้างเป็นผลงานค่ะ
ครับ
ก็คือตัวผลงานจริงๆก็จะจำกัดระยะเวลาก็คือ1เดือนที่อยู่ที่นู่น แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศ ถ่ายภาพที่เราชอบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มา collage กัน แล้วก็ทำเป็นภาพต้นแบบแล้วก็มา paint ค่ะ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับงาน painting ค่ะ
ครับ
ค่ะ
งดงามมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากๆเลยครับขอบคุณกิ๊กมากเลยครับสำหรับผลงานชิ้นนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พอเราเดินขึ้นมาถึงตรงนี้เราเจอสองศิลปินครับแนะนำตัวเองก่อนครับ
ค่ะ เปี่ยมรักศรีสุวัฒนานันท์ค่ะ ชื่อเล่นออมแอมค่ะ
ครับคุณอ๋อมแอมคือเจ้าของผลงานประติมากรรมชิ้นนี้ซึ่งครั้งนี้มี
ใช่ค่ะ
13 ผลงานเป็นชิ้นเดียวที่เป็นประติมากรรมแนะนำผลงานตัวเองก่อนครับ
งานชิ้นนี้จะชื่อ Butterfly UV ค่ะ ซึ่ง หนูทำเป็นผีเสื้อที่มองเห็นแสง UV อะค่ะ ก็เลยหยิบสีตรงเนี้ยมาใส่ในงาน แล้วตัววัสดุหนูใช้พวกกระดาษเหลือใช้กระดาษสา การทำกระดาษขึ้นมาเอง ใช่ แล้วก็มาสร้างเป็นโครงสร้างงานศิลปะ โดยงานของหนูจะทำเป็นโครงสร้างของผีเสื้อค่ะ โดยใช้เส้นที่มันยึดโยงกันเหมือนของจริงด้วยแล้วก็ทำให้มันมีมวลมากมากกว่าที่มันเป็นอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
ใช่เป็น
เห็นบอกว่าผลงานชิ้นนี้ดูได้รอบทิศทางดูได้รอบข้างอีกท่านหนึ่งที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะครับก็คือศิลปินเจ้าของผลงานด้านบนนี้แนะนำตัวเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมนิสราสุบนศิริค่ะ
ครับจาก
จบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะภาควิชาทัศนศิลป์ค่ะ
ครับ เพิ่งจบมาสดๆร้อนๆกลางเดือนพฤษภาคมนี่เอง
ค่ะ 2 วันค่ะ
<laughs> ครับผมซึ่งผลงานที่เห็นอยู่ข้างบนนี้แนะนำผลงานตัวเองหน่อยครับคุณเอมครับ
ค่ะ ผลงานชิ้นนี้ก็เป็นเทคนิคสีน้ำมันบนผ้าใบค่ะ ก็ชื่อว่า Visit to a Little House หรือว่าเยี่ยมเยียนบ้านหลังน้อยค่ะ
เยี่ยมเยียนบ้านหลังน้อยแต่ผมเห็นตัวละครที่อยู่ใน
บ้านหลังน้อยใช่ค่ะ ค่ะ
ภาพนี้ตั้งชื่อตัวละครไว้ด้วยคือ
นินิค่ะ
นินิ
ใช่ค่ะ
นินิเป็นตัวแทนของ
ของตัวเราเองก็คืออย่างนินิเนี่ยก็จะเขียนด้วยนอนเนนด้วยก็คือเอามาจากชื่อตัวเองว่านิสลา
ครับ ครับ
ซึ่งก็แปลว่า ผู้ที่มีอิสระในจิตวิญญาณ
ครับ
มันดันเชื่อมโยงพอดีกับชื่อเราแล้วก็คอนเซปต์ของตัวละครที่เราอยากจะสร้างก็เลยดึงมาใช้เป็นน้องนินิค่ะ
คุณบอกผมว่า คนเราเวลาเติบโตขึ้นมาก็เติบโตไปตามธรรมชาติแต่มันยากมากๆเลยที่จะกลับมาสู่วัยเด็กซึ่งเป็นวัยแห่งความทรงจำคุณอยู่ใกล้ๆผลงานของเพื่อนคุณคุณอ๋อมแอม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับได้ดูผลงานที่เป็นประติมากรรมชิ้นเดียวในการโชว์ในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกว่าพอมองแล้วก็เด่นในเรื่องของวัสดุค่ะ
ครับ
อย่างมันทำให้คนมาดูแล้วรู้สึกสนุกได้กับงานตรงที่แบบว่าเราสามารถมองได้รอบด้านก็จริงแต่ว่าเรามีตัว material ละเอียดอ่อนทำมาจากอะไรยังไงก็เหมือนกับว่าเป็นกิมมิคเล็กๆที่ทำให้สนุกในเวลาดูงานไปบวกพร้อมกับสีที่เขาเลือกใช้ที่จะสื่อถึง ผีเสื้อ butterfly ที่
ครับ
มันสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงผมว่าสีโดดเด่นมากการใช้สีฟ้ากับสีส้มหรือสีชมพูที่อยู่ร่วมกันนี่มันดึงดูดสายตาลงไปคุณออมแอมนะครับเห็นภาพของคุณเอมที่อยู่ข้างบนอยู่ใกล้ๆผลงานของเรารู้สึกยังไงครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่างานดูมี character design ที่แบบชัดเจนเป็นของตัวเองค่ะแบบเป็นแนวการ์ตูนอะไรเงี้ยแล้วก็มีสีสันที่แบบสดใสสีที่มันเข้มไม่ได้แบบโทนพาสเทลหวานจ๋าอะไรเงี้ยแล้วก็มีความคิดเนื้อเรื่องที่โอเคอะไรเงี้ย
ครับผมคุณเอมนะครับมีชอบผลงานใครเป็นพิเศษไหมครับ
น่าจะชิ้นนี้ค่ะ
อ๋อชิ้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นของใครยังไง
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับคุณเอมขอบคุณครับคุณอ๋อมแอมครับครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณเอมบอกผมว่าชอบผลงานชิ้นนี้นี่คือเจ้าของผลงานครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนรัตพรนันตานะคะ ชื่อเล่นชื่อพลูจังค่ะ จบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ชื่อเพราะด้วยนะพลุจัง
ใช่
นะพลุจังคุณพลุจังผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
จริงๆอันนี้หนูทำตอนนั้นทำเรื่องการติดอยู่ในกรอบอะค่ะแบบติดอยู่ในกรอบความคิดของตัวเองในการแบบว่า ไม่ให้ตัวเองแบบว่าเจอโลกที่มันดีกว่านี้หรือแบบโลกที่มันเป็นโลกภายนอกจริงๆที่มันอาจจะแบบไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราจินตนาการไว้อะไรแบบนี้ใช่ถ้าภาพนี้เป็นชื่อภาพว่า Begin Blooming
อืม
Begin Blooming ก็คือตามชื่อเลยค่ะก็คือกว่าดอกไม้ที่จะมันจะบานได้จะ
อืม
แบบงอกงามออกมาจนให้เราเห็นในปัจจุบันเนี้ยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือแบบ process ในการกว่าที่เขาจะโตกว่าที่เขาจะงอกจากดินขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาแบบเบ่งบานให้เราได้เห็น อย่างเงี้ยแบบมันค่อนข้างยากก็เหมือนกับเราที่แบบ จริงๆแล้วเราไม่สามารถเปรียบเทียบตัวเองกับความสำเร็จของคนอื่นได้เลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าความสำเร็จของเขาที่เราเห็นในวันนี้ก็คือแบบในอดีตเขาผ่านอะไรมาบ้าง
ครับ
ใช่แล้วก็แบบรู้สึกว่าการเปรียบเทียบอย่างนั้นมันทำให้เรายิ่งด้อยค่าตัวเองแล้วก็กดดันตัวเอง ไปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแค่แข่งกับตัวเองในแต่ละวันที่แบบให้รับผิดชอบหรือแบบ ชนะตัวเองในการลุกขึ้นมาทำงานหรืออะไรต่างๆก็ตามในการรับผิดชอบชีวิตหนูว่ามันก็ยากแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นใช่แค่
ครับ แต่ผมชอบวิธีคิดของคุณพลุจังมากคือเราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบคนอื่น
ขอบคุณค่ะ ใช
นะครับจ่ริงๆเราดูที่ตัวเราเองเราลองเปรียบเทียบกับตัวเอง
ใช่ ใช่เป็นตัวเองที่แบบว่าดีขึ้นในทุกๆวันดีกว่า
ครับผมชอบผลงานชิ้นไหนเป็นพิเศษของเพื่อนๆไหมครับ
ชอบภาพพระอาทิตย์อะค่ะหนูรู้สึกว่าความหมายของเพื่อนเขาแบบว่าลึกซึ้งในการแบบ เข้าถึงอารมณ์ตัวเอง
งั้นเดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับศิลปินครับขอบคุณมากครับผู้จังครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณพลุจังแนะนำผลงานชิ้นนี้นี่คือเจ้าของผลงานชิ้นนี้ครับแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับชื่อตินคุณนะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเอกจิตรกรรมครับเป็นเจ้าของผลงาน My Wish ครับ
ก็คือผลงานชิ้นนี้คุณพลุจังบอกว่าชอบแนวคิดชอบผลงานชิ้นนี้ของ
ใช่ครับ
คุณมากๆเลยอธิบายให้เราฟังหน่อยครับ
ครับงานชิ้นนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก ภาพถ่ายสมัยก่อนครับที่เหมือนแบบเป็นฉากสีน้ำเงินถ่ายความทรงจำ วัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยวาดเป็น compose นี้ครับที่รวบรวมครอบครัว ตัวละครในนี้แล้ววาดออกมาเป็นประมาณนี้ครับ
อืมนี่คือใช้เทคนิคอะไรครับ
อันนี้เป็นสีอะคริลิกครับ
อ๋อเป็นสีอะคริลิก
ผมจะวาดแบบให้มันมีแบบ
ครับ
ผสมน้ำเยอะกว่าเพื่อให้มันเป็นtexture ครับ
ครับ
ให้เห็นเนื้อเฟรมแล้วก็เป็น texture ของสี
ครับ โอ้โหมันก็ไม่ง่ายนะกว่าจะมาเป็นผลงานชิ้นนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ทำอยู่หลายเดือนเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
แต่ออกมาได้งดงามมากๆเลยครับผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าทุกภาพผมขึ้น
ครับ
QR code ไว้นะครับถ้าต้องการเป็นกำลังใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ชอบภาพไหนอยากดูภาพไหนเพิ่มเติมก็ลองถ่าย QR code ตรงนี้แล้วเก็บไว้หรือเข้ามาดูใน SearchStudio ก็ได้ที่เราขึ้นอยู่ในขณะนี้จะได้มีโอกาสได้เห็นผลงานของศิลปินทุกๆคนและคุณสามารถที่เป็นเจ้าของได้เพื่อที่จะได้ร่วมสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่ๆให้ก้าวต่อไปในเส้นทางของการเป็นศิลปินครับช่วงหน้าผมกลับเข้ามายังมีศิลปินอีกหลายท่านที่ผมอยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักในรายการนี้ 168 ชั่วโมงครับ
สนับสนุนโดย
Black Canyon.
ปักหมุดพาความอร่อยไปหาชาวนครสวรรค์ให้ได้อิ่มหนำสำราญกันในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 67 ของคู่ซี้ก้องปิยะท็อปดารณีนุชครั้งแรกกับมหกรรมอาหารที่จัดที่จังหวัดนครสวรรค์กับงานลิ้นติดโปรแฟร์ 67 อิ่มหนำสำราญที่จะนำร้านเด็ดเมนูโดนอาหารคาวหวานไปให้ได้อิ่มหนำสำราญกันตลอด 7 วันเต็มพร้อมขนร้านเด็ดร้านดังกว่า 70 ร้านค้าอาทิน้ำปลาป้าแว่นบายสาวรรณสายำวุ้นเส้นโบราณเจ๊เบียร์ทะเลทอดเจ๊แม็กไว้เฮ้ยและร้านดังอีกมากมายพบกับกิจกรรมร่วมสนุกมากมายอาทิเช่นโปรดีๆกินฟรีมีแถมอิ่มอร่อยโปรดวงดีอิ่มหนำสำราญพบกับหมอดูชื่อดังสลับหน้ากันมาเช็คดวงกันให้ปังตลอดทั้งปี 1-7 มิถุนายน 2567 ณ ร้านโปรโมชั่นชั้น G ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์
ผมเห็นภาพนี้ครั้งแรกผมก็มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งกำลังจะรดน้ำต้นไม้แต่เรื่องราวลึกซึ้งมากกว่านั้นนี่คือเจ้าของผลงานชิ้นนี้แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ ชื่อปวลิตธนปิยวณิชหรือชื่อเล่นชื่ออะตอมครับจากคณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
ครับ ครับคุณอะตอมเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้ภาพนี้สื่อเรื่องราวของตัวคุณเองเลยใช่ไหมครับ
ครับมัน
ครับ
มาเริ่มจากเราเริ่มสังเกตสิ่งที่มันใกล้ตัวมากๆเวลาเรานั่งอยู่ที่เดิมนานๆภาพนี้ก็เลยจะ
ครับ ครับ
เรานึกถึงสิ่งที่มันเราคิดว่ามันจะมีคุณค่า
ครับ
เลยแต่ว่าด้วยพอเวลามันผ่านไปครับคุณค่ามันก็จางหายไปตามกาลเวลา
อืม อืม
ด้วยบริบทสังคมต่าง
ครับ คุณกำลังพูดถึงพลูด่างที่มีอยู่ช่วงหนึ่งฮิตมากๆเลยเป็นที่นิยมมากๆเลย
ๆครับอันนั้นก็เป็น
ใช่ไหมครับเป็นส่วนหนึ่ง
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เห็นชัดมาก
อืมอืมอืมครับโอ้แต่กว่าจะวาดออกมาอย่างนี้ก็ไม่ง่ายนะใช่ไหมครับคุณใช้เทคนิคอะไรในการวาดครับ
ก็ จริงๆงานมันเป็นเหมือนการทดลองอะครับผมไม่ได้ใช้สีเขียววาดแต่ว่าผม
ครับ ฮะไม่ได้ใช้สีเขียววาดเหรอ
ครับบอกว่าผม
หรือสีเขียวพวกเนี้ย
ระบายสีเหลืองก่อนแล้วก็ค่อยทับด้วยสีน้ำเงินบางๆ
อ๋อ
แล้วก็ อยากเราอยากเร่งสีตรงไหนเขียวมากๆเราก็เพิ่มอีกสีทับไปเรื่อยๆทับไปเรื่อยๆ
เพิ่มน้ำเงินไปเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ คือ
ทั้งหมดที่เห็นที่มีสีเขียวคือไม่ได้ใช้สีเขียวเลย
ใช่ครับ
มันคือเรื่องของสีเหลืองที่ไปผสมกับสีน้ำเงินนี้
ใช่ครับผมอยากให้มันรู้สึกว่าเหมือนแบบมันเป็นอะไรที่ลวงตาครับ
อืมอืมอืมก็เป็นสื่อความหมายในแง่ของความหมายอยู่ในภาพนี้อีกเช่นเดียวกันน่าสนใจมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยครับที่นำผลงานชิ้นนี้มาให้ได้รู้จักและได้รู้จักกับคุณด้วยครับอะตอมครับขอบคุณครับครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
อีกภาพหนึ่งที่โดยส่วนตัวผมชอบมากๆภาพนี้เป็นวิวจริงๆนะครับคุณผู้ชมเป็นวิวที่จังหวัดนครสวรรค์และนี่คือเจ้าของผลงานแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟุกนะคะ นางสาวนภาเงินทนงค่ะ
ครับ น้องฟุกบอกผมว่านี่คือวิวที่บ้านเลยอะนะครับผมอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ค่ะ นครสวรรค์นะคะ
ครับ
เป็นวิวเหมือนแบบเวลาเราขึ้นภาคเหนือค่ะ เราจะเดินทาง แล้วเราเวลาเรามองหน้ากระจกอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นวิวแบบภูเขาธรรมชาติต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คุณก็เลยนำเสนอความรู้สึกที่อยู่ในหัวของคุณนะครับออกมาเป็นภาพนี้อันนี้เป็นเทคนิค
ที่อยู่ใน ใช่ค่ะ เทคนิคสีน้ำค่ะ หรือว่า watercolor on paper อะค่ะ
ซึ่งเป็นความถนัดของคุณฟลุ๊กใช่ไหมครับเทคนิคสีน้ำอันนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะประมาณ2-3ชั่วโมงอะค่ะ
ครับ แต่ว่าสิ่งที่แบบได้เตรียมไว้อยู่ในหัวที่จะให้ออกมาตรงนี้มันใช้เวลานานอยู่พอสมควร
ใช่ค่ะ
ความหมายตรงนี้คือความรู้สึกคิดถึงบ้านของคุณบอกพวกเราหน่อยครับ
คือภาพเนี้ยค่ะมันจะหนูเลือกที่จะใช้สีที่หลากสีค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า ชีวิตเราอะเราควรแบบว่ามีความสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเวลาเราเดินทางเราก็อยากจะมีความสุขเราอยากจะผ่อนคลายเราอยากจะแบบ อ่าสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณคิดถึงบ้านคุณจะคิดถึงความสดใสแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เวลาเราดูรูปนี้เราก็จะมีความรู้สึกเฮ้ยนึกถึงบ้านด้วยความสุขตรงนั้น
ใช่ค่ะเหมือนเวลาเราไปเที่ยวอะค่ะ
ครับผม ครับ
เราก็เวลาเราไปเที่ยวทะเลเราไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็ ส่วนใหญ่เราทุกคนก็ชอบความสงบชอบแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันเนี้ยมันคือความรู้สึกแบบในใจของมนุษย์ของเราทุกคน
ครับ สวยมากสื่อความหมายมันได้ดีมากขอบคุณมากเลยครับฟุกครับ
ขอบคุณค่ะ
จากจังหวัดนครสวรรค์เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปอีกภาพหนึ่งเป็นภาพจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ศิลปินท่านสุดท้ายที่อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักเป็นศิลปินที่มาจากภาคเดียวกันกับผมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับแนะนำให้
ค่ะ
คุณผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีค่ะออมนะคะออนปิยาทองอุ่นนะคะเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะจบคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ ที่มหาลัยศิลปากรค่ะ
ครับผมนี่คือผลงานของคุณออมแล้ววันนี้คุณออมนำดินมาให้ผมได้ดูด้วยเพราะดินที่ผมถืออยู่ในมือมีส่วนกับภาพต่างๆเหล่านี้
ใช่
อธิบายให้เราได้รู้หน่อยครับ
ได้เลยค่ะคือดินที่หนูทำเอามาทำงานทั้งหมดนะคะเป็นดินจากบ้านเกิดของตัวเอง ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยในภาพนี้จะเป็นดินจากในสวนเป็นวัสดุที่หาได้ที่บ้านที่นครนะคะก็คือแต่ละช่องเนี่ยโทนสีก็จะหาต่างกันไปค่ะ
ครับ
ใช
อย่างที่ผมถืออยู่ในมือดินจากปากพนัง
่เลย ใช่ค่ะ
ก็จะมีสีหนึ่งเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นอิฐใช่ไหมครับอันนี้เป็นอิฐ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นอิฐค่ะสีส้ม
ใช่อันนี้เป็นอิฐสีส้มอันนี้จากที่ไหนอะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นของที่บ้านเลยค่ะ
ที่บ้านคุณเลย
ที่บ้านเลยค่ะ
บ้านของน้องออมเลย
บ้านเลยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลยค่ะ
นะครับ คือความรู้สึกของภาพนี้เราจะเห็นว่าเหมือนมีอยู่หลายๆที่
ใช
ใช่ไหม่ครับก็เป็นที่ที่นครศรีธรรมราชนี่แหละ
ค่ะ ใช่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นวิวที่บ้านค่ะที่เรามองออกไปทางหน้าต่างแล้วเห็น
นะครับ
เราก็จะได้เห็น landscape ที่มันเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
ใช่
อ๋ออันนี้คือมุมมองที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่คุณเห็นอยู่
แล้วเราก็ ใช่ค่ะที่มองผ่านหน้าต่างไปแล้วเราก็เอาทุกอย่างมาต่อรวมกันแล้วก็ใช้วัสดุจากที่นั่นวาดสิ่งนั้นเป็นการพยายามทำซ้ำ
ครับ
เรื่องราวมานานนั้นค่ะ
ครับผมแล้วคุณก็ใช้ดิน ที่จากสถานที่จริงเอามาอยู่ในงาน
ใช่เลยค่ะ
ศิลปะของตัวเองด้วย
ค่ะ
ครับผมผมเห็นสุภาพบุรุษท่านหนึ่งคือ
เป็นคุณพ่อค่ะใช
อ๋อ่ คุณพ่อคุณหล่อมาก คุณออม
<laughs> เออ
นี่คือภาพที่คุณใช้ชื่อว่า
The Simple Life ค่ะ
ครับอยากจะบอกคนที่ชมผลงานนี้เพื่อแนะนำให้รู้จักผลงานของเราเองว่า
คือ ทุกสิ่งรอบตัวเราค่ะมันมีคุณค่าในตัวของมันเองอยู่ที่ว่าวันหนึ่งเราจะไปพิจารณาคุณค่าสิ่งนั้นได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ
แล้วผมเห็นความทรงจำคุณมีมะละกอด้วยมีต้นมะละกอด้วยครับผมนครศรีธรรมราชเดี๋ยวนี้แบบน่าเที่ยวมากๆคุณรู้ไหมเห็นภาพคุณเลยแบบอยากหลบบ้านไปอยู่เที่ยวนครเลย
ใช่ค่ะ <laughs>
ขอบคุณมากๆวันนี้ที่ให้เราได้รู้จักและขอบคุณศิลปินทุกๆคนที่มาแสดงผลงาน
ได้เลยค่ะ
Begin It Rain ก่อนที่จะถึงฤดูฝนใช่ไหมครับชื่องานในครั้งนี้คือ
ใช่ ใช่ ใช่เลยค่ะ
Begin It Rains ใช่ไหมครับที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่คุณผู้ชมสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้ที่ผมเชิญชวนตรงนี้ก็คืออยากให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้สร้างกำลังใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ๆที่เติบโตขึ้นมาและภาพต่างๆเหล่านี้วันหนึ่งที่ศิลปินได้เติบโตก้าวหน้าไปผลงานของพวกเขาก็จะเติบโตขึ้นไปด้วยมีมูลค่ามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ168ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับคุณผู้ชมสามารถชมเนื้อหาเต็มๆได้ผ่านทาง YouTube Channel Search Group Official และวันนี้ขอบคุณทาง 333 gallery ที่ร่วมมือกับ SearchStudio และให้เราได้รู้จักเรื่องราวของศิลปะในวันนี้ครับวันนี้ผมและศิลปินทุกๆคนนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ